สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 7 ธันวาคม 2568 นะครับ ช่วงนี้อยู่ในการช่วง จัดการเลือกตั้ง สมาชิกอบตนายกอบตนะครับ อบตหลายแห่งก็รับสมัคร ไปแล้วนะครับ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม 68 ที่ผ่านมา ก็มีผู้ลงสมัครเป็นนายกอบต มีผู้ลงสมัครเป็นสมาชิกอบตก็ได้เบอร์กันไปแล้วนะครับ ได้เบอร์กันไปแล้ว และกำลังรณรงค์หาเสียง แล้วก็จะเลือกตั้งวันที่ 11 มกราคม 69 แต่ก็มีบางอบตที่อยู่ในเขตประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ยังไม่ได้รับสมัคร ก็จะรับสมัครวันที่ 8 ถึง 12 ธันวาสมัครสมาชิกอบตและสมัครนายกอบตได้ 8 ถึง 12 ธันวาในอบตที่อยู่ในเขตประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ และ เลือกตั้งวันเดียวกัน 11 มกราคม 69 นะครับ วันนี้พูดเรื่องจำนวนสมาชิกอบตแต่ละแห่งมีอย่างน้อย 6 คน ส่วนสูงสุดมีได้กี่คนฟังอธิบายดังนี้ครับ สำหรับสมาชิกอบตโดยหลักการแล้วนะครับ จะเลือกได้หมู่บ้านละ 1 คนนะครับ โดยกำหนดให้เขต หมู่บ้าน 1 เป็น 1 เขตเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ถ้ามีจำนวนหมู่บ้านน้อยกว่า 6 หมู่บ้านนี่ ไม่ว่าจะมี 1 หมู่บ้าน 2 หมู่บ้าน 3 หมู่บ้าน 4 หมู่บ้าน 5 หมู่บ้าน ก็จะมีอบตได้ต่ำสุดอบตละ ไม่เกิน 6 คนนะครับ แต่ถ้ามี 6 หมู่บ้านขึ้นไปก็เลือกได้หมู่บ้านละ 1 คน ทีนี้ จะมีสมาชิกอบตได้มากสุดกี่คน ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหมู่บ้านนะครับ ถ้ามี 6 หมู่บ้านก็มีสมาชิกอบต6 คน มี 7 หมู่บ้านก็มีสมาชิกอบต7 คน 8 หมู่บ้านก็ 8 คน 9 หมู่บ้านก็ 9 คน 10 หมู่บ้านก็ 10 คน มีมากสุดก็มีได้ตามจำนวนหมู่บ้านนะครับ ถ้ามีจำนวนหมู่บ้านเท่าใด มีกี่หมู่บ้านในเขตอบตนั้น ก็เลือกสมาชิกอบตได้ จำนวนคนตามจำนวนหมู่บ้านอยู่ในเขตอบตนั้น แต่มีข้อสังเกตนะครับ ถ้าหมู่บ้านใดมีราษฎรไม่ถึง 25 คน หมู่บ้านนั้นจะไม่นับเป็นเขตเลือกตั้งนะครับ หมู่บ้านนั้นจะไปรวมกับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อเป็นเขตเลือกตั้งเดียว ถ้าประชากรน้อยกว่า 25 คนในหมู่บ้านนั้นนะครับ แต่ถ้าประชากรมากกว่า 25 คนในทุกหมู่บ้าน มีกี่หมู่บ้านก็เลือกได้หมู่บ้านละ 1 คน จำนวนสมาชิกจะมากเท่าใดก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านละ 1 คนนะครับ แต่ถ้า 5 หมู่บ้านลงมา ฟังอธิบายครับว่า 5 หมู่บ้านลงมาเลือกได้ไม่เกิน 6 คน โดย ถ้าอบตแห่งนั้นมี 1 หมู่บ้าน 1 หมู่บ้านนั้นก็เลือกสมาชิกอบตหมู่บ้านเดียวเลือก 6 เบอร์ไปเลยนะครับ เลือกได้ 6 คนไปเลยนะครับ ถ้าอบตแห่งใดมี 2 หมู่บ้าน ก็เลือกอบตสมาชิกอบตได้หมู่บ้านละ 3 คน ก็รวมเป็น 6 คน ถ้า อบตแห่งใดมี 3 หมู่บ้าน ก็เลือกสมาชิกอบตได้หมู่บ้านละ 2 คนก็เป็น 6 คน ถ้าอบตแห่งใดมี 4 หมู่บ้าน ก็ หมู่บ้านละ1คนก่อนนะครับ แล้วเพิ่มให้อีก2หมู่บ้านที่มีราษฎรมากสุด หมู่บ้านละ1คนก็รวมเป็น6คน นะครับ ก็คือเบื้องต้นนี่หมู่บ้านละ1คนก่อนก็จะมี4คนแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วหมู่บ้านที่มีราษฎรมากสุดเป็นอันดับที่1ใน4หมู่บ้านเนี่ยบ้านใดมีราษฎรมากที่สุด เป็นอันดับ1เนี่ย จะเลือกอบต.เพิ่มได้อีก1คนเป็น2นะครับแล้วก็หมู่บ้านใดที่มี ราษฎรมากเป็นลำดับที่2ในจำนวน4หมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านที่มีราษฎรมากเป็นลำดับ2ก็เลือกอบต.เพิ่มได้อีก1คน นะครับก็เป็นอันว่าหมู่บ้านที่มีราษฎรลำดับที่1มากเป็นลำดับที่1เลือกอบต.ได้2คนหมู่บ้านที่มีราษฎรมากเป็นลำดับที่2เลือกอบต.ได้2คน หมู่บ้านต่อมาหมู่บ้านที่3หมู่บ้านที่4เลือกอบต.ได้หมู่บ้านละ1คนรวมก็เป็น6คนนะครับ ทีนี้กรณี อบต.มี5หมู่บ้าน เบื้องต้นก็เลือกได้หมู่บ้านละ1คนก่อนนะครับแล้วเพิ่มให้หมู่บ้านที่มีราษฎรมากสุดอีก1คนก็รวมเป็นเลือกสมาชิกอบต.ได้6คนในเขตอบต.นี้โดยหมู่บ้านละ1คนและหมู่บ้านที่ มีราษฎรมากที่สุด เลือกได้2คน นะครับ หมู่บ้านที่มีราษฎรมากที่สุดเลือกได้2คนนะครับ อีก4หมู่บ้านก็หมู่บ้านละ1คนก็เป็น6คนพอดีนะครับ ทั้งหมดคือการนำมาเล่าสู่กันฟังว่าจำนวนสมาชิกอบต.แต่ละแห่ง อย่างน้อยมี6คน แต่มากสุดมีได้ตามจำนวนหมู่บ้าน ที่อบต.แห่งนั้นมีกี่หมู่บ้านครับ สวัสดีครับ